เออพอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว โอ้เฉียดแห้งเฉียดแห้งเฉียดแห้ง โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดลูกไม่ต้องเครียดพอมาแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีช่วงบรรยากาศตอนบ่ายๆนะครับน้องดาวร้องหาพ่อนะครับดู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  พ่อไม่มาง่ายนะครับมัวแต่ไปเยี่ยมแม่แป้งนะครับ น้อยใจนะครับ พ่อไม่มาง่ายนะครับ เออพอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว จากจะห้องยังเยอะ อ่ะพี่หลงร้องแล้วครับ โอ้เฉียดแห้งเฉียดแห้งเฉียดแห้ง โอ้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 ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดลูกไม่ต้องเครียดพอมาแล้วพอมาแล้วไม่ต้องโกรธลูกไม่ต้องโกรธ พอมาแล้วพอมาแล้วใจดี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  เเห็นไหมลองลั่นบ้านแล้วลูกไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องโกรธไปโกรธทำไมพอมาแล้วกูมาแล้ว ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเออสั่นตัวลูกเออ เออเราลองให้นาง ต้องร้องพ่อมาแล้วครับพ่อไปดูแม่ เดี๋ยวเอาน้องมาฝากนะครับ ครับไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องน้อยใจทำไม ไม่ต้องร้องพ่อมาหาแล้วครับ มัวแต่ไป โยนหญ้าให้แม่แป้งนะครับกลับมาลูกโวยวายนะครับน้อยใจ แม่ดาวไม่อยู่นะครับไปธุระนะครับ กลับมาได้ยินเสียงลูกชายโวยวายใหญ่เลยครับ อ่าไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง อ่าอ่าอ่าดีใจดีใจดีใจครับดีใจครับดีใจครับดีใจ ไม่เป็นไรครับ คนเจ๋งเนาะ โอ้ เอานอนลงนอนลงเออครับโอ้ยอ่อนพ่อด้วยโอ้ โอ้ อ่อนพ่อด้วยโอ้ โอ้โห ลูกชายไปเนาะโอ้โห เนาะ โอ้โห กดให้ใครเนาะ โอ้ดีใจใหญ่แล้วพ่อมาเล่นด้วยแล้วครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอานอนลงเร็ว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  เอานอนลงครับคนเจ๋งแล้ว เอาเร็ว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 พ่อจะกล่อมให้นอนเลยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนโอ้โหหันทันตูดด้วย อย่านะพ่อนะ พ่อมาเล่นนะครับ พ่อมาเล่นนะครับ แล้วถูกไม้เรียวนะครับถ้าจะนอนนอนเลยครับเออนอนลง นอนนอนลงเลยคนเจ๋งเลย อ้าวอ้าวอ้าวกดกดกดพ่อไปนานไม่มาหาหนู อืมเป็นช้างที่เอาแต่ใจนั้นอู้ ชีออน เอาแต่ใจ ให้พ่อแบ่งให้ความรักคนอื่นหน่อยวะแต่พี่เดือนเห็นไหมพี่เดือนยังไปยืนอยู่นู่นเลย อยู่คนเดียวหน่อยวะ อืม จะไปไหนได้นี่ จะไปไหนได้นี่ลูกชายงอแงอย่างนี้ไปนานก็ไม่ได้ ดูดูดูตำตาอืมละห้อย ตาละห้อยเนาะคนเก่ง พุ่น เพี้ยนทรายอีก อืม โอ้อานอนลงเร็วอ้วนนอนลง อ้วนนอนไหมครับ เอาคนเก่งแล้วนอนลงเร็ว บุ้ย เอาเร็วเร็วพ่อนอนเร็ว ไม่เล่นทรายไม่เล่นทรายครับ ว่าโอ้โหโยนทรายขึ้นหลังอีกด้วยอืมมาเล่นที่ที่แม่แป้งแล้วนี่ แม่แป้งครับรีบเอาน้องมาฝากน้องดาวนะครับโอ้โหโยนดินปลาดินอีก พ่อไม่เอาทรายเสกนะครับ เอ้ยอุ้ยอุ้ยโยโอ้ยสะบัดหลังสะบัดหลังโอ้โห เล่นทรายครับ อืมบึ้ม กระดิ่งนะกระดิ่งกระดิ่งคนหล่อนะใส่ทั้งสองอันนะ มา มามาพ่อนอนมาเฮ้ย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  มีการน้อยใจนะครับที่พ่อไปหาแม่แป้งนะครับไม่มาหาน้องดาวนะครับ เกิดการนะครับอาละวาดนะครับ ให้แต่คนอื่นเอาแต่ใจแต่อ้วน เอานอนลงเร็วคนเก่งเร็ว หายร้องแล้วครับหายงอแงแล้ว โอ้โห ห้ามโยนทรายเสกใส่พ่อนะครับพ่อไม่กลับมาอีกนะ พ่อไปรักแม่แป้งนะ โอ้โห ตัวจิ๋วเอ้ย มีช้างที่เอาแต่ใจมากนะครับหนูอ้วนเนี่ย ให้โดนไม้เรียวนะนี่ เอาอ้อยไหมเดี๋ยวพ่อไปเอาอ้อยมาให้กินนะครับ อ้อยไหมครับ เดี๋ยวพ่อไปโยนอ้อยเนาะ เดี๋ยวไปโยนอ้อยให้ลูกชายก่อนครับเดี๋ยวไปอู้อู้อู้ กลัวไก่ตกใจไก่ อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวไปเอาอ้อยมาให้ลูกชายก่อนครับ อืม นี่ที่ผมปรับแสงนะครับประมาณนี่ เวลานี้ก็ประมาณสาม สี่โมงเย็นนะครับแต่ว่าแดด ก็อย่างว่านะครับแดดร้อนมากช่วงนี้ครับเลี้ยงอ้อยนะครับ อ้อยทาง สวนสัตว์นะครับแจกให้นะครับอาทิตย์ละ หนึ่งครั้งนะครับก็เชือกละสองมัดอัน เชือกละ ห้ามัดนะครับห้ามัดนะครับจะเอาอ้อยไปให้น้องดาว น้องดาวเอาแต่ใจ เฮ้ยมีคนเอาแต่ใจแท้เสียง ครับก่อน ครับ เสียงหน่อย เพื่อนเพื่อนเพื่อนหันดากมาอีกครับสวย ครับก็เร็ว เสียง เบรกเทฟฟี่ อ่ามีเบรกเทฟฟี่ด้วยอ่ะกินลูกกิน อืมเนี่ยผมปรับโฟกัสนะเพราะว่ามันอยู่โรงช้างมันก็เลยมองดูว่ามันเหมือนแดดร้อนมากนะครับแต่ว่าไม่ค่อยร้อนนะครับ เบ้ยแสบคักบ้านนี้ เศร้าห้องแล้วบ้านนี้เศร้าโวยวายแล้ว อ่ะเรามานั่งดู อ้อยนะครับโอ้ดูน้องดาวกินอ้อยนะครับ เอ้ยเป็นตาแสบเถอะลูก ค่ายค่ายค่ายพร้อมเหมือนนะครับ ไม่ใช่กินเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเขานะครับกินทั้ง นี่ครับอันนี้ต้องคายก่อนนะครับคายกากออกมาก่อนนะครับ อย่าดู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 ครับโอ้โหตกไปแล้วครับ อือน่าอร่อยมาก นะครับ กินรับตามุยมุยมุยโอ้เป็นตาแสบครับ โอ้เห็นไหมครับเดี๋ยวมองนะ ครับกากไว้นะครับ น้องดาวเคี้ยวนะครับ โอ้ แซ่บบ้อป่ะนี่อยู่ได้แล้ว ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยสับตะไคร้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์นี่คือกดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ